สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารก็ต้องรายการอะไร คุยชิวๆ on Tuesday
On Tuesday
คึกคักคึกคักคึกคักแต่ง่วงนอน
ทะระทะแรน
ทำงานดึกมากช่วงนี้ ขายทั้งการ์ตูนขายทั้ง การ์ด เดี๋ยวจะหาของอื่นขายอีกนะเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยว
ครับผม อืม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 
คนละพอพานออ่างมันอ่านว่าโลภ
แค่นั้น
<laughs> อ่าพรุ่งเราจะมาคุยเรื่องของที่ออกเดือนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ จะมา spoil แวนการ์ดแลกนาล็อกมันทีดีนะเป็นเริ่มต้น
วันนี้เขาปล่อยออกมา
เดี๋ยวอ่าเขาปล่อยไว้แต่ว่า
ปล่อยรูปมาแล้ว
พี่เลือกมาสักสี่สักห้าใบเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน
ครับผม
แล้วก็รูปสินค้าต่างๆอ่าเราจะมาคุยเรื่องรายละเอียด
อ่า
เอาพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เริ่มต้นที่ Lost World เขากลับมาแล้ว
ลอสเวอร์ชิน เอส เอสศูนย์หนึ่ง
เอสศูนย์หนึ่ง
ขีดไม่มีขีดดิเป็นกล่องลอสเวอร์พร้อมเล่นร้อยเก้าเก้าจะมีสอง
ไม่มีขีดครับผม
deck อยู่ในกล่องเดียวกัน
ครับผม
ซึ่งคุ้มไหมคุ้มเล่นได้เลยแต่ว่ายังไม่เก่งนะ
ครับ
ก็พอสมควรต้องตามตาม step ชุดเริ่มต้นแล้วก็ไป
อ่า
เสริมชุดชิน บี ที ศูนย์สองขีดสองและชิน บี ที ศูนย์สี่แต่ศูนย์สี่
อ่ะ ศูนย์สี่ลง
จี ศูนย์สี่ตอนนี้มันหมดอยู่
อ่า
เดี๋ยวรีบปริ้นขึ้นมาใจเย็น
ครับผม
อ่าหวังว่ารอบรอบเนี้ยแฟกลอสเวิร์ต้องเป็นสีขาวนะ ข้างหลังเนี่ยเพราะมันต้องใส่ deck ธรรมดา
คราวที่แล้วหลังดำมาไม่ใส่ไม่ใส่สลิป
หลังดำมาเลย ฟ้องพี่เด เรื่องนี้ถึงพี่เดแน่อะไรก็พี่เด อ่าต่อไปอันที่สอง พรุ่งนี้ก็จะเป็นออก
อ่า ชินซีบี
ชินซี บี ที ศูนย์หนึ่ง and ศูนย์สองขีดหนึ่งขีดสองขีดสามเลยกล่องละร้อยสามห้า
ครับผมมีเสริมรับโอด้วย
พวกนี้เสริมลอสเวิลด์
มีตัวปลดแบน
แล้วก็
มีตัวปลดลิติกอ่าใช่ใช่
พี่ทำ อลิติสบอกไปแล้วไม่ต้องบอกหรอก
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องไปดูไปดูย้อนเอาอย่าพูดซ้ำซาก
โอเค ไปดูซะ ครับผม
อ่าทีละคนจะเอาไงอาบอลพูดมามีเอาอะไร
ก็ไม่บอกว่าใน ซี ซี บีที
อ่า
มันมีตัวที่ปลดลิติกมาแล้วนี่ก็คือเล่นได้เต็มที่
อืม อ่าแล้วไงต่อ
ครับผมเท่านี้แทน
เพิ่งดูพี่หนุ่มกรรชัยมามีวันนี้ฟังทะเลาะกันสองครั้งแล้วมันพูดพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่อง แต่นี่ไม่อยู่กับพี่มันคงจะรู้เรื่องไม่มัน
อ่ะก็
ไม่ไม่ได้อยู่กับมันอ่าแล้วก็ ก็มีแค่นี้แต่พี่ทำ pre-order ไว้แล้วใครที่ pre-order มานะพี่จะส่งพรุ่งนี้ส่งวันออกเลยแล้วใครที่ไม่รีบไม่ ยังเย็นใจอยู่รีบซื้อมานะ
ครับผม
พรุ่งนี้ซื้อก็ก็ยังซื้อปกติ คนที่ pre-order จะได้ของแน่นอนคนที่ซื้อปกติก็จะได้ของแน่นอนเหมือนกันทุย พี่สั่งมาเยอะพี่สั่งมาเยอะแล้วมันจะออกไอ้นี่ด้วยนะ sleeve
อ่าสลิป
เดี๋ยวไปดูรูปแล้วกัน
ครับผม
ลายอะไรบอล
ลาย S
ไอคอนสีชมพูเอส
เก้าเป็นอ่าเดี๋ยวก่อนไอคอนสีชมพูก่อน
เอสกา
ไอคอนของแวนการ์ด กรอบสีชมพูอ่าเดี๋ยวเราดูรูปกันเลย
เดี๋ยวไปดูรูปเดี๋ยวไปดูรูป แล้วก็มีเอสกา
ครับผม
แล้วก็เอสกาสองใบใช่ป่ะ
เอส กาสองแบบเป็นลบ
สองแบบ มีสีดำเดี๋ยวไปให้ดู
สีดำ
สีดำโคตรสวยอะ หมดไหมว่าบอล เช็คยอดยังอะ ยังมีอยู่นะเดี๋ยวพี่จะเติมเรื่อยๆทั้งไงเดี๋ยวพี่จะเติมอ้าวต่อไปนะครับพุธที่ห้านะ ต่อไปนะครับพุธที่สิบสองเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าเขาออกเปล่าแต่ตอนนี้เขาบอกว่าออกพี่ไม่รู้เขาจะเลื่อนหรือเปล่านะว่าจะเลื่อนเลยวันที่สิบสองไปเพราะมันติดสงกรานต์ใกล้ๆสงกรานต์แต่คิดว่าไม่น่าเลื่อนคุยกันแล้วไม่น่าเลื่อน
เขามีตาราง
จะมีชิน ยู บี ศูนย์สาม
ครับ
แล้วก็มีชิน บี ที ศูนย์หนึ่งขีดสองสีม่วงๆอ่ะ แล้วก็มีชิน บี ที ฮะ
X ป่ะ
เอ็กซ์ สองอุ้ยภาค X เลยเหรอใช่ ใช่
X U B ศูนย์สาม
เอ็กซ์ ยู บี หืม
ใช่ Chaos
โอ้ใช่ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์สาม ใช่รีพิน
สาวก Chaos กลับมาแล้ว
อืมเขียวนะเติมได้เลยแล้วก็ เค ดี อี เอ็กซ์ สิบแปด ห้าสิบเก้า
ดากอนไอ
บาท Dragon Eye แหมนึกว่า Dragon อย่างอื่น Dragon Eye นะ
ดากอนไอครับ
ต่อไปครับ พุธที่ยี่สิบหกก็จะมีนี่เลย Ragnarok ที ดี ศูนย์ห้า
อ่า
เป็น deck เริ่มต้นซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้นะครับแต่ว่างานนี้อาจจะต้องซื้อสี่หรือซื้อสองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะรีวิวใกล้ๆรีวิวให้ดูอีกทีเพราะว่า บฮิว บางใบให้มาใบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งไหมไอ้พวกให้ใบเดียวเนี่ย
ก็มีตัวเก่งด้วยนะ
ก็ก็มีอย่างน้อย พี จี ก็ให้ใบเดียว
อาร์ พี จี ใบเดียวจบข่าวซื้อสี่ครับ
ดอพีจี ดอพี
โอเค
ซื้อสี่เอ้ยเอา พี จี เก่าไปเล่นได้ไหม
ได้ได้ครับ
ที่เก่าก็เล่นได้
เอ้ยแต่ว่าตัวอื่นมันก็ใบเดียวใช่ไหม
ใช่มีตัว
ซื้อสี่กล่องแล้วกันชัวร์ แล้วก็มี ซองตัดของ Buddyfight นะครับ B
นั่นแหละมา
ชิน บี ที ศูนย์เจ็ด
ถามดราก้อน
ถามดากอนได้ข่าวว่าจะเกือบ full แล้วชุดเนี่ยมาแต่ว่าราคาก็ full เหลือเกิน
อืม
ไปดูราคาหลักพันอย่างนั้นเนี้ย
เป็นซองเป็นซองตัดโหดมาก
โคตรแพงสองพันกว่าบาท สองพันกับสามพันประมาณเนี้ยแล้วก็แวนการ์ดโอ้โหมันออกเยอะงี้วะ โอ้โหออกเยอะจริงเลยขายไม่ทันละ
<laughs>
โอ้โหต้องโม่อีกแล้วกู วี บี ที ศูนย์เจ็ด นะครับโอ้โหขีดหนึ่งขีดสอง ไม่นะยังไม่จบดูดูมัน คิดหนึ่งคิด โอ้โหไม่อยากจะอ่านอ่านอ่านแล้วก็มีสลิป กาแกนทัว แล้วก็มี เบลอะไรเนี่ยเบลเลียว
เบเลียวอ่า
ยอดมนุษย์เหรอเบลเลียว
ไม่ใช่ครับเบเลียวของมอดิไฟจริงๆเลย
ไม่ใช่นะ แล้วก็มีลาย กาแกนทัวสแลชฟินิก แล้วก็มีอีกโอ้โห อะไรเนี่ยโอเทลาอ๋อลามาเว้ย
โอลา
แล้วเป็นกล่อง กล่องลาย มิโกะ แอนอามาเทเลสึก็คือนิทานใช่ไหม
ไอ
เอ้ยอาม่าใช่ไหม
เอาอ่า
กล่องอาม่ากล่องอาม่าเอาละก็จบแค่นี้ของเดือนนี้ เออเราบอก ที ดี แล็กไปยังมาบอกแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดู
บอกแล้วบอกแล้ว
รูปสินค้าแล้วก็ไปดู spoil ที ดี แล็กบางใบไปแล้วอยากไปดูกัน อ่ะเรื่องเก่ามาเล่าใหม่
อ่าจำได้
ก็คือออกพรุ่งนี้เลย ใครที่ pre-order พี่มาก็จะส่งเลยนะครับจะส่งพรุ่งนี้เลยถ้าอยู่ใกล้ๆก็วันพฤหัสได้เลยถ้าเหนือสุดใต้สุดก็เป็นวันศุกร์ใครอยากได้อะไรก็ซื้อมาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์อยู่นะครับอ่ามาเลยชินก็หรือว่า S ขีด S ศูนย์หนึ่ง นี่เป็นกล่องเริ่มต้นก็คืออันนี้เป็น deck Dragon ใช่ไหมฮิว
อ่าใช่ครับเป็นดราก้อนเวิร์ครับ
ดากอนแล้วก็อันนี้จะเป็น Lost World นะครับจะเป็นหลังดำอันนี้เป็นหลังขาวปกติ ได้เล่นนะสอง World นะแล้วก็ไปเติม เอาจากชุดชิน บี ที ศูนย์สองอย่างที่พี่บอกขีดสองนะบอล
ครับผม
ชิน บี ที ศูนย์สองขีดสอง
สอง
ต่อไปก็เป็น ชุดนี้ก็พรุ่งนี้ก็ยังเสริมอยู่ใช่ไหม Lost World เนี่ย
ใช่ครับตัวขีดสองซีบี
ขีดสองนะขีดสองจะขายดีกว่าโอเคแต่ถ้าแต่มันมีทัพสวรรค์มีอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ป่ะ
ทีขีดสอง ใช่
แล้วก็มีอะไรนะ
เอ่อสตาร์
ไรเทียมทาน
ในของขีดสองมีสตาร์
สตาร์ จีนอื่นด้วย
ขีดอื่นที่อื่นนี่หลักๆก็จะเป็นของกาก้า
อืมเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเกลครับ
อ่าทางเนไม่เคยแพ้ใครอ่าไป
น้องชอบ
เป็นชินนี่ครับตามรหัสนี้เลย S ขีด ซี พี ที ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง คลิกเข้าไปเดี๋ยวก็เจอหรือว่าเข้าไปร้านพี่แล้วพิมพ์ว่า Butterfly ก็ได้นะครับ
ครับผม
ปึ๊บนี่เลยสลิปสวยงามน่ารัก
สีชมพูสดใส
เสียโพมาเลย
ก็จะเป็น ไอคอนแวนการ์ดดุ้งนิ่ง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 
อ่านี่เขาจะบอกว่ากรอบนี่จะสวยใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
ใครบอกมึงมาสรุปพี่อะไร
ไทยแวนการ์ดไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าพี่อะไรครับ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เด็ดพี่พี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อะไร
ไม่ใช่พี่สุไม่ใช่พี่เด็ดนะโอเค
อืมไม่รู้
เป็นไทยแวนการ์ดนะ
ไทยแวนการ์ดแวนการ์ด
ฮะนี่เลยนี่นี่นี่
สวยมาก
นี่เลยครับสองลายเลยนะครับ เอสเกอร์ เอสกาดาวิดไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
มีสองลายไปชอบอันไหนก็ลุย
ครับ อ่า
แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอก
ที่คิดถึง
ชุบมารเคออสขึ้นมา X ยู บี ศูนย์สาม นะครับ มีมีมีเสริมตัวอื่นด้วยใช่ป่ะ พอสมควรไปดูรีวิวพี่นะเข้าไปช่องลึกพิมพ์
ครับ
ว่ามีอะไรบ้างพี่รีวิวทุกอย่างนี่รีวิวมาหมดแล้ว
คร่าวๆไหมคร่าวๆคร่าวๆ
อ่ะคร่าวๆดิ
มีโรคร้ายมีดาบมีโกเลม
อ๋อมึงจำได้ขนาดนี้อยู่
โอ้โห คาตานะด้วยป่ะ
อันนี้มึงเป็นคนรีวิวใช่ไหม
ขัดขัดนะอ่ามียักษ์ยักษ์รอบสังหารด้วย
โอ้โห
โอ้โหเยอะจริงไปดูว่ารีวิวทำไว้แล้ว ต่อไป นี่ก็คือของวัน วันพุธที่สิบสองเมื่อกี้พุธที่เอ้ย
ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาเอาไปกันใหญ่แล้วกู
อ้าว อ่าน
อันนี้คือสุดท้ายของวันพุธ
อันนี้ วันพุธที่ห้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ต่อไปพุธที่สิบสองนะครับ
ก็จะเริ่มต้น
แล้วเราก็ซื้อไปเล่นกลางสงกรานต์ไปเลยนะครับ
เล่นกลางน้ำ
เติบ
แฮน
ไม่กลัวเปียกแล้วกูพวกดากอนพวก กูดากอนกูอยู่ในน้ำนี่แล้วสตาร์กูไม่กลัวอยู่แล้ว
ต้องใส่สลิปกี่ชั้น
ชินบีทีชินบีทีศูนย์หนึ่งขีดสองนะครับทำไมขีดสองบางอยู่วะนี่นะ
ไปซื้อ ไปซื้อซองกันน้ำใส่โทรศัพท์อ่ะห้าสิบอัน
งั้นกูเล่นในบ้านเถอะอ่ะอันนี้ก็จะมีพวกอะไรวะยูจำได้ไหม
อันนี้เป็น
อาโทล่าครับ
สาย เอ้ยไม่ใช่สงกรมฟ้า
เอาพูดผิดพูดผิดส่งกลมฟ้าส่งกลมฟ้าผมพูดผิด
ตกฟ้าตกฟ้า จ้ะ
กับอากิโตะ
ส่งกลมฟ้า
Here we go คัตซิโล
อันนี้ตกก็เป็นเอนแชน
ต่อไปนี่เลย ชิน ยู บี ศูนย์สาม ตัวนี้หากันเยอะเพราะขาดกันเยอะช่วงนี้มันจะติดช่วงโควิดตอนนั้นแล้วพี่ก็เลยสั่งมาพอสมควรแต่ไม่เยอะมากแล้วก็หมดปุ๊บแต่ว่าตลาดยังต้องการอยู่
ต้องบอกว่า ชุดนี้นี่ world เยอะมาก
เยอะเยอะจนปวดหัว
จำได้สิบสองสิบสาม world
แยกก็ปวดหัวแล้วเนี้ยไปดูนะพี่แยกเวิร์ก็มีนะเติมไม่ยังบอลแยกเวิร์
เติมมาแล้วครับ
เติมนะไปดูเอา แล้วก็ซื้อเป็นกล่องก็ได้แต่ถ้าถ้าใครเล่นหลายๆเวิร์อะซื้อสี่กล่องคุ้มกว่านะ
ใช่
ไปซื้อแยกเวิร์จะแพงถ้า ถ้าซื้อสักห้าหกเวิร์ก็แพงไปแล้ว
อ๋อมีรอยัลทีแบบไม่ฟอยด้วย
เอามีรถจีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ให้ไรกอด
รอยัลทีแล้วก็อะไรนะ ไทม์เซลถ้าจำไม่ผิด
อืม
คุณแม่แต่ตลาด
สเต็มเซลล์ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าแล้วก็นี่เลยที่เรียกร้องกันมาเด็กๆชอบนะครับ
ดากอนไอ
ไอ้จีโน่มันชอบพูดนะ จีโน่แมนเด็ดอะไรนะ
เด็กๆชอบดากอนไอ
ไอ้จีโน่มันอะไรนะเมตาแมน
เอ้า
เด็กๆชอบไม่รู้มันเอามาจากไหนเอาเอามาจากใครก็ไม่รู้
จะพี่ตายจริง
ไม่รู้เอาเอาเอามาจากร้านอื่นว่ากูก็ไม่รู้อ่ะ ห้าสิบเก้าบาทเป็นดราก้อนไอก็ยังคุ้มนะ เรา pre-order เรียบร้อยใช่ไหมบอล
ครับผม
ต่อไป
อันนี้เป็นพุธที่ยี่สิบหก
อันนี้เลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์เอ้ยอีกสองอาทิตย์เพราะสงกรานต์ก็หยุด
สองอาทิตย์ข้ามสงกรานต์ไปเลย
สงกรานต์แล้วก็สงกรานต์แล้วก็อีก อีกพุธหนึ่งก็หยุด
อ่าครับผม
อ่ายี่สิบมันไปยี่สิบหกเลยนี่เลยเป็นชินขีด บี ที ศูนย์เจ็ดก็คือ ชิน บี ที ศูนย์เจ็ดมันเป็นซองตัดซองละสี่สิบห้าบาท
ครับผม
บล็อกละเก้าร้อยนะครับเสริมอะไรบ้างบอลโคตรเยอะเลยนี่
ก็หลักๆก็ทำดราก้อนเลยครับ
ไทม์ดราก้อน
นี่ทำดากอน
แล้วก็มี เมจิกสายใหม่โจรมายา
อ่ามีจิกสายจอมโจรมายาดาโก
ก็มี
อะไร
เขามีสายใหม่ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับเมจิกสาย
ใช่
เก่งไหมฮิวสายใหม่เนี่ย
ก็ใช้ได้เลยครับแล้วก็มันจะมีความสามารถใหม่คือมันจะเอาเวทมาเป็นบัดดี้
ใช้ได้ไหม รอโอ้ยหลายเว้ยสู้แล็กได้ไหม สู้แล็กแบบไม่แบนอะสู้สิ <laughs> ไอ้แล็กแบนไปแล้วไม่ต้องคุยไอ้กระทุย แบนไปเทียบเลยติดเพียบเลยแบบแล็กแล็กมันได้จบแล้วนะครับสำหรับบัดดี้ไฟใครที่เล่นไม่ต้องไปกลัวมันแล้วนะครับต่อไปนี้ ก็อตคอกจะมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัว
ตบให้ดิ้น
นี่เลยแล้วก็ มันยังวันพุธที่ยี่สิบหกยังมีสลิปสี่ลายนี่ นี่เลยครับ บามาลายลาย
อันนั้นเบเรียล อันนี้
เฮ้ยแบรเรียวนี่ขายดีนะไอตอนตัวการ์ดนั่นนะนะ
อ่า เก่งด้วยเท่ด้วย
อืมขายโคตรดีเลย
เป็นดังเน็ตด้วย
ต่อไป
อ่านี่ก็จะเป็นกาก้า กาก้าเหมือนเดิมอันนี้เป็นอันนี้จะเป็นร่างวิว สวยนี่ไอ้ร่างอะไรนะ
อัน
เอ้ย
ร้อนร่างนะ
นี้วิวนี่ฮิวไม่ใช่
อันนี้ จำได้ว่าเซนทอร์อันนี้ไวเวิร์น
อ่าอันนี้เป็นวิวไง จีบูทวิว
วิวอันนี้ครับ
อ่าจีบูทครับ
ที่พูดเพราะๆ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็นลา
อ่านี่ bye bye
ลาไม่ใช่อยู่ในห้องน้ำนะ
ลาละ bye bye
เอาโคนละลาด้วย
อ่า ต่อไป นี่เลย
วีวิธีศูนย์เจ็ด
อันนี้คือยังอยู่วันพุธที่หกออกเยอะมากพุธที่พุธที่หกนะเป็น
เยอะครับผม
วี พี ที ศูนย์เจ็ด ของแวนคาร์ดแหมมึงเอาใน Shopee กูมาเลยนะ รูปมึงทำง่ายนะไอ้บอล
<laughs> น้องจะได้จำยังไงน้องน้องจะได้จำ
อ่าแหละแหละโอ้โหเถ
ได้
อ่ะ ศูนย์หนึ่งมีอะไรบ้างไอ้ขีดหนึ่งมีอะไรบ้าง
ขีดหนึ่งก็จะมีเดี๋ยว
จำไม่ได้อีกมึงเจเนซิสเนี่ยเห็น
เจเนซิสกับนูบา
สองแค่นี้เหรอ
เขียนไว้แล้วใช่ครับสองแคน
แล้วขีดสองมีโนวากับแองเจิล
โนวาแองเจิล
กูไม่ต้องพึ่งมือแล้วกูเห็นแล้ว แล้วก็บอกว่าให้เลือกซื้อ <laughs> แยกแคนก็ได้
อ๋อมีแยกแคน
แยกแคนก็อยู่ในใน
อ่า
สล็อตเดียวกันเลยฮะ
ใช่ครับ
คลิกเข้าไปนี่เห็นมีแยกแคนแยกใบปุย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 เฮ้ยไม่มีแยกใบเว้ยยังไม่ทำต่อไปก็ยังอยู่วันพุธที่หกนะ
น้องน่ารัก
มาแล้วนี่เดี๋ยวเราเป็นแวนการ์ดเป็น ที ดี นะครับ ที ดี แวนการ์ด ของแล็กนาโลก
วี จี ที ดี ศูนย์ห้า
มันจะมาถล่มแวนการ์ด เหมือนถล่มบัดดี้ว่าวะ
ต้องจัดลีต้องจัดลีกให้มันแล้ว
คงไม่นะเดี๋ยวต้องลองต้องลอง อ่ะอ๋อนี่เดี๋ยวเรา spoil เลยดีกว่าเราเราเลือกมาแล้วกี่ใบฮิวสี่ห้าใบ
ประมาณห้าใบครับ
อันไหนมีใบเดียวบอกด้วยนะบอล
อ่า
นี่เรามาจากไทยแวนการ์ดนะครับเพิ่ง
ครับ
spoil วันนี้เลยตัวนี้ทำอะไรได้ฮิว
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักของชุดนี้เลย Male Summoner auto ในช่อง Vanguard เมื่อลงสนามเลือก set order จากบนมือหรือ drop คุณไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดนั้นเข้าสู่ช่อง Order Zone ถ้านำเข้าจากมือจั่วการ์ดหนึ่งใบ และการนำเข้าเนี่ยจะไม่ใช่การใช้โดยปกตินะ โดยปกติเราจะใช้ set order นี้ได้ turn ละครั้ง
อืม
อันนี้นำเข้าแล้วเรายังใช้ต่อได้อยู่
Order Zone นี่อยู่ตรงไหน
Order Zone มันจะมันจริงๆมันเป็นความสามารถของภาคดีมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะอธิบายอีกทีดีไหม
อ่าเดี๋ยวต้องอธิบายอีกทีครับ
อ่ะคร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อน
คร่าวๆคือจริงๆแล้วมันจะอยู่ในช่อง
อยู่ข้างๆสนามอะ
ช่องที่ข้างๆสนามตรงที่เดียวกับกิฟต์
เอาไปช่องใหม่ขึ้นมาแล้วกัน
อ่าแต่ตอนนี้ภาคนี้มันเพิ่งเริ่มมีก็ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะประกาศว่า Order Zone อยู่ตรงไหน
อืมเอาเป็นว่าเพิ่มมาหนึ่งช่องแล้วกันเดี๋ยวตรงไหนค่อยว่ากัน
อ่าแล้วก็ความสามารถที่สอง auto เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าใน Order Zone คุณมี set order สองใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ ถ้ามี สี่ ใบหรือมากกว่าเนี่ยจะได้รับได้บวกอีกหนึ่งจนจบการต่อสู้นั้นอ่าแล้วก็มีความสามารถสุดท้าย
โอ้
Active Vanguard หรือ Rear Guard ก็ได้นะหนึ่งครั้งต่อ turn ถ้าใน Order Zone คุณมี set order สองใบหรือมากกว่า ทิ้งมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่งใบ และก็ unit นี้จะรับ power บวกอีก ห้าพัน จนจบ turn
หนึ่งครั้งต่อคืนเหรอ
หนึ่งครั้งต่อ turn แต่ถ้าใบอื่นก็ใช้ได้
อ๋อ หนึ่งครั้งต่อต่อต่อ turn นะพี่ฟังเป็นหนึ่งครั้งต่อคืน
ครับ ต่อคืน
<laughs> อ่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เช็คสามได้มันเยอะจังวะกูรู้สึกเรื่องปกติแล้วนะตอนเนี้ย
มันเริ่มมาจากอุลตร้าแมน
หมดยังเอว
อ่าหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ตัวต่อไปอันนี้ให้กี่ใบเนี่ยในกล่องจำได้ไหมไม่ใช่ใบเดียวใช่ไหม
ตอนนี้จำไม่
เดี๋ยว
อันนี้ให้สองใบครับอันนี้
ได้ไหม
สองใบ
อ่าสองใบ
ให้สองใบ
น่าจะสองนะข้อมูลชูมาข้างหลังมันชูอย่างเงี้ยมันสะกิดนิ้วมาไว้พี่เซนสะกิดมา
นี่ไงดูอยู่ดูอยู่
อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าไหนใบเดียวเราจะบอกดีกว่า
อ่าครับ
อ่ามาต่อไป
นี่ไงครับใบเดียว
เนี่ยใบเดียวใช่ไหม
อันนี้ใบเดียวครับเมลชูล่าคอน Vanguard ใน turn คุณ unit นี้ได้รับผลต่อไปนี้ตามจำนวนการ์ดที่มีคำว่ามองหรือชูร่าในชื่อการ์ดที่อยู่ใน soul คุณ อ่า ตามนี้นะสองใบหรือมากกว่า power บวกหนึ่งหมื่นห้าพัน critical บวกหนึ่ง สามใบหรือมากกว่า drive บวกหนึ่ง สี่ใบหรือมากกว่าได้รับความสามารถ auto ในช่อง Vanguard turn ละครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ทิ้งมือสองใบ stand unit นี้และ
ไอ้
drive ลบหนึ่งจนจบ turn
เยี่ยมจัดแค่
แต่ถ้ามีห้าหรือมากกว่า ได้รับความสามารถ auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast สองในขณะที่คู่แข่งจะทำการ call guardian จากบนมือในการต่อสู้นั้น ถ้าไม่ call พร้อมกันสามใบหรือมากกว่าจะ call ไม่ได้
จัดแค่
แล้วก็ความสามารถสุดท้าย Active ความสามารถนี้จะอยู่ในมือ ถ้า Vanguard คุณมีมองหรือชูร่าในชื่อการ์ดนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อมีโจการ์ด
อ่าเอาไว้ยัดเพื่อใช้ผลสอง
คือคือถ้าใครเคยเล่นแล็กเนี่ยเขายิงหรือว่าโจมตีครั้งหนึ่งอ่ะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นบางบางทีก็สามหมื่นสองหมื่นแบบใช้
สามสี่ห้า
skill ไอ้บ้านนี่ตีเป็นแสนเลยครับอาชูล่าป้องหลับเลยทีเดียวหมดยัง
อ่าหมดแล้วครับ
อาชูล่าจริงว่ะ
ต่อไปใบเดียวเหมือนกัน
อันนี้ก็ใบเดียว
Female Soul Linker
เฮ้ยมันผู้ชายผู้หญิงวะ
ผู้หญิง
Female ครับ Female ผู้หญิงผู้หญิง Female
กูกลัว female นะเฮ้ยกูกลัวว่ะ เรดาร์พัง
Auto Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าใน order zone คุณมี set order order ห้าใบหรือมากกว่า
อืม
counter blast หนึ่ง retire rear สองไม่ใช่สอง สามใบครับ retire rear สามใบ ride การ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบที่ไม่ใช่การ์ดใบเนี้ยในสภาพ stand และ unit นั้นได้รับ power บวกหมื่นจนจบ turn แล้วก็ความสามารถสุดท้าย Active Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn counter blast หนึ่งเลือก set order จากบนมือหรือ drop คุณไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ order zone คุณ ถ้านำเข้าจากมือจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าก็จะเอามาเป็น combo กับ
นี่ใบเดียวใช่ไหม
เมลซัมมเนอร์ใช่ครับ
ไลท์แวนใหม่ได้ไม่
เฮ้ย
อ่าอันนี้จะเป็นออเดอร์แบบใหม่ก็คือ set order set order เนี่ยใช้แล้วจะไม่ลง drop แต่ว่าจะค้างอยู่ในสนาม
นี่เหมือนโอเวอร์บ็อกการ์ดเลยวะไอ้เหมือนโออัลบั้มการ์ดเลยอะ
อ่า ความสามารถค่า cost ก่อน soul blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้อ่าแล้วก็เอานำไปวางไว้ที่ order zone auto เกิดใน order zone เมื่อ vanguard ของคุณที่มีคำว่า Summoner ในชื่อการ์ดโจมตี ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า และใน order zone คุณมี set order สามใบหรือมากกว่านำการ์ดใบนี้ลง drop zone เลือก rear guard ของคุณตามจำนวนการ์ดใน order zone คุณ stand unit เหล่านั้น และ unit เหล่านั้นได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ความสามารถนี้สามารถใช้จากการ์ดที่ชื่อเดียวกันเนี่ยได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น
อันนี้บอกหน่อยว่าถามหน่อยแล็กนี่เป็นอะไร Excel ป่ะ
Excel
Excel ครับ
เป็น Excel นะ
อ่าใบนี้จะให้ใน deck มาสองใบ
อืม
ก็อย่างน้อยก็ต้องซื้อสองกล่องเพื่อที่จะเล่นสาย
อ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมบอกโซลิงเกอร์ให้ใบเดียว
หมดยัง
อ่าบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เอาแล้วใช่ไหม เออ
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ไอ้ยัง
เอออีกตัวหนึ่งหูแมว
อ่ะ
ใจเย็นดิ accessory
หมด หมดใบเมื่อกี้
อ๋อ แถอีกได้ฮิวมึงนี่อ่ะมา
Black Cat Ear auto
ใบนี้ซื้อไปเงิน <coughs> ซื้อไปเงินในเกมนะอันเท่าไหร่คุณจำไม่ได้นะเป็นร้อยนะนี่
Black Cat Ear เมื่อการ์ดใบนี้เข้า order zone คุณ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็คอน order zone ใน turn คุณ ถ้า vanguard คุณมี Summoner ในชื่อการ์ด unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก สองพัน ถ้ามีมันสี่ใบก็บวกไป แปดพัน แถวหน้าทุกใบ อ่าใบนี้เก่ง
อืมไอตัวนี้ถ้าวางสักสามสี่ใบแถวหน้านี่กี่
อ่า
wave วะเนี่ย
ให้กล่องละสองใบเหมือนกันออเดอร์ทั้งสองใบเลย
กี่ wave วะเนี่ยตีนแปดเก้าสิบ
ได้ได้ได้
wave เลยนะเว้ย
ได้ได้ได้ทีเดียวใบเนี้ย
ก็ลุกทีนึงไงลุกเลียไง
อ๋อใช่ใช่
ดูได้สามตัวป่ะ
มึงลุกเลียไอ้กี่ตัวตามไอ้นี่
ไม่ไม่จำเป็นต้องสาม
ตามจำนวนออเดอร์
ตามตามจำนวน
ตามจำนวนออเดอร์
โอ้โห
ตามจำนวนถ้าเกิดมีสี่ห้าใบก็เตรียมบุกไง
ใช่ใช่ครับ
ตีไปก่อนเลยห้าแวนด้วยอะไรด้วยห้าที
นี่แล้วถ้าเล่นกับนี่ตัวตัวตัวนี้ตัวเนี้ย นี่อ้าวอ้าว
ขอบใจมากฮิว
เออ
ขอบใจมาก ตัวไหน
เอาไปทางขวาไปทางขวา นี่ตัวนี้ สามารถทำให้ van stand ได้ด้วย ถ้าใช้ตัวนี้ตีเสร็จปุ๊บเรียก เมลซัมเนอร์มา ตีต่อแล้วก็ใช้ความสามารถ order stand rear ได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวใกล้ๆออกเราจะทำเป็นการ์ดใหญ่ๆที่เราเคยทำนะอันนี้สัญญาว่าจะทำ
อ่า
แล้วคอมโบ
ทำเป็น combo ทำเป็น combo
ค่าน้อยสัญญาว่า แต่ทำมันตอนชิวๆ on Tuesday เนี่ยแหละอ่าหมดแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
ครับ
อ่าแล้วก็หมดกันเดี๋ยวเราจะไปสรุป อีกที อ่ะเดี๋ยวแก้อีกนิดนึงเมื่อกี้นี้พี่ยูบอกว่า ตัวอะไรนะโซลิงเกอร์
อ่าโซลิเกอร์ครับ
โซลิงเกอร์ที่บอกว่าทำให้ลุกได้นะมันไม่ได้ลุกมันเป็นการ
มันเป็นการ ride van ใหม่จาก soul
อ่า ride van ใหม่นะไม่ได้ไม่ได้สั่งลุกอะไรนะ skill เดี๋ยวเรารายละเอียดเราจะใกล้ๆเราจะทำอีกทีหนึ่งเอาแบบชัวร์ๆทำเป็นการ์ดเป็นใบใหญ่ๆที่เราเคยแล้วก็มาลอง
combo
combo ดูก็ลองดูว่าของ
combo ชูล่า
เราเคยทำเมื่อกี่ปีก่อนวะ มันก็ work ดีนะแต่เราทำไมไม่ทำวะขี้เกียจได้ไง ไอบอลต้องไอบอลแม่งตอนนี้พนักงานเราเยอะขึ้นแล้วนะบอลตอนนั้นพนักงานน้อย อ่ะ วันนี้เราก็มีอะไรอีกไหม ถ้าอยากจะอุดหนุนพี่นะครับใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์พี่ทิ้งลิงก์ไว้ทั้ง Shopee Lazada เลยนะครับแล้วก็เพจพี่ไปคุยก็ได้วันนี้พนักงานพี่หยุดหนึ่งคนเลยไม่ได้ตอบเพจ เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆเนี่ยค่อยเข้ามาตอบเพจนะครับ แล้วก็จะรีวิวทั้งหมดที่ของออกไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs>